ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมในคลิปนี้ผมก็จะมาบอกเกี่ยวกับอัปเดตใหม่ที่จะมาในวันเสาร์นี้นะครับผมซึ่งก็ถือว่าเป็นใจเลยแหละนะครับนั่นก็คือ FISCH Fight นะครับผมซึ่งเรามาดูที่อย่างแรกเลยนะครับนั่นก็คือ leak ที่แอดมินได้ทำการส่งมาใน Discord Official ของตัวเกมนะครับผมซึ่งเขาส่งมาในช่วงก่อนที่1นะครับ ของวันนี้เลยนะครับ ก็จะเป็นรูปนี้นะครับที่เขาส่งมา ซึ่ง ตรงนี้ครับ เราดูที่ ป้ายหลุมศพตรงนี้ ทุกคนเห็นว่ามันมีอะไรของคุณปะ ดูชื่อนะครับ มันคือดูบิ๊ก แค่ฮะดูบิ๊ก ซึ่งใครที่เคยเล่นแบบ FISCH มาก่อนแล้วเนี่ย ก็น่าจะรู้นะครับว่า ทางดูบิ๊กได้ทำการซื้อแบบ FISCH ไปนะครับผม โดยที่หลังจากที่ แบบ FISCH โดนซื้อโดยดูบิ๊กเนี่ย ตัวเกมก็ตกต่ำลงนะครับ แบบตกเลยอะร่วงเลยนะครับ ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ก็ไม่คิดว่าเขาจะทำแบบหลุมศพมาแบบนี้นะ ต่อมาเรามาดูที่ ตรงนี้นะครับ ก็จะเห็นว่า เหมือนจะเป็น merchant นะครับตรงนี้ แต่ว่ามีสัญลักษณ์รูปอะไรฟักทองตรงนี้ครับ อาจจะไว้ ซื้อปลาอาจจะไว้ขายปลาพิเศษอะไรสักอย่างหรือเปล่านะครับ อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะ ต่อมาตรงนี้ครับ จะมีป้ายตัวนี้บอกว่ามี merchant มี Fish Fight Village แล้วตัวนี้อ่านว่าอะไรวะ อ่านไม่ออกฮะ ตัวอักษรเล็กมากครับ แต่ตัวนี้จะมี NPC 2 ตัว ไม่รู้ว่า NPC ที่อยู่ตรงบ่อน้ำตรงนี้ไม่ใช่บ่อน้ำสิน้ำพุตรงนี้เนี่ย จะเป็น NPC ที่ให้ quest พิเศษอะไรเราหรือเปล่านะครับ อันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน แล้วก็ตรงนี้นะครับ เห็นไหม Headless Horseman ครับ หรือก็คือดูลาหารนะครับ ก็คือดูลาหารนั่นแหละ ทุกคนน่าจะรู้จักกันใช่ไหม ก็คือผีที่แบบ ไม่มีหัวนะครับ แล้วก็ขี่ม้า ซึ่งเขาจะตามหาหัวของเขานะครับ น่าจะเป็น quest อะไรสักอย่างนะผมคิดว่าน่าจะเป็น quest อะไรสักอย่าง อาจจะเกี่ยวกับตุลาหารนะครับ มาดูที่ตรงนี้อีเวนต์ครับ เหมือนจะเป็นตรงนี้จะเป็นแม่มดนะครับอีเวนต์ตรงนี้น่าจะเป็น ส่วนหลักที่เราจะมาเล่นกันนะครับ อาจจะให้เป็น quest ไม่ quest ก็น่าจะเป็นแบบ เบ็ดใหม่หรือว่า เราต้องหาของมาทำอะไรสักอย่างนะครับตรงนี้ กับ อีเวนต์ตรงนี้นะครับ โอเค รายละเอียดยิบยิบย่อยๆก็มีประมาณนี้ครับ เรามาดูที่โดยรวมครับ โดยรวมนะ ผมว่า เขาอาจจะทำเป็นเกาะใหม่เลยนะครับ ดูจากที่แหลมๆตรงนี้ข้างบนนี้นะ นี่นะครับแหลมๆตรงนี้ เพราะว่าปกติมันไม่มีนะครับแบบเนี้ย มันไม่มีเกาะไหนที่มีแหลมๆแบบนี้ ซึ่งน่าจะเป็นเกาะใหม่เลยนะครับ ตัวนี้ คิดว่าจะเป็นเกาะใหม่เลย ก็ถือว่าเขาทำมาสวยนะครับทำมาสวยดีนะ โอเคเรามาดูที่ภาพต่อไปนะครับ ตรงนี้จะเห็นว่า มันคือ ที่เกาะมูดวูดนะครับ เขาจะตกแต่งให้ด้วยนะเนี่ย นี่นะครับ แล้วก็มีตรงนี้ครับเขียนว่า as is ซึ่งแปลว่าตามที่สบายใจ คือ ยังไงวะผมไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับ อันนี้ผมไม่เข้าใจเหมือนกัน แต่เหมือนเขาจะตกแต่งใหม่นะครับสำหรับเกาะมูดวูดแล้วก็ อันนี้ไม่แน่ใจว่ามันคืออะไรอาจจะเป็นเรือใหม่ที่เอามาขายหรือเปล่านะครับ มันดูเหมือนเจ็ตสกีอ่ะ เอ้ยมันดูเหมือนเจ็ตสกีอันนี้แบบเป็นลอยน้ำเลยนะครับตัวนี้เหมือนลอยน้ำประมาณนั้นนะ เหมือนเจ็ตสกีนะครับ ซึ่งผมไม่แน่ใจไม่อยากเดามั่วด้วยนะครับ นี้ก็เลยแบบ ขอไว้ก่อนนะครับไม่อยากแบบเดามั่วไปเยอะเท่าไหร่นะแล้วก็นะครับเหมือนเขาจะทำการ อัปเดตให้ เกาะทุกเกาะมีธีมฮาโลวีนหมดเลยนะครับ ย้ำว่าทุกเกาะนะครับทุกเกาะเลยนะ โดยผมไม่รู้ว่า เขาจะทำทุกเกาะแบบเปลี่ยนไปเยอะขนาดไหนนะครับแต่น่าจะอยู่ในธีมฮาโลวีนนี่แหละนะ อันนี้ผมก็ฟังมาจากยูทูบเบอร์ต่างชาติอีกทีนึงครับผมก็ไม่แน่ใจว่าเขาจะทำจริงๆไหม แต่ก็น่าจะทำนะครับเพราะว่าเป็นอัปเดตใหญ่เลยนะครับ ก็น่าจะมีการแบบเพิ่มเป็นปลา อีเวนต์พิเศษเข้ามาแล้วก็เบ็ดพิเศษเข้ามานะครับ แต่ผมคิดว่าน่าจะเกี่ยวกับ อาจจะเป็นเบ็ดแบบอะไรนะเกี่ยวกับดูลาฮานอะไรอย่างนี้หรือเปล่า เพราะว่ามี quest ของดูลาฮานด้วยนะครับ อันนี้ผมไม่แน่ใจนะว่าเขาจะเพิ่มมาหรือเปล่าซึ่งทั้งหมดก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับสำหรับคอนเทนต์ที่จะมาในอัปเดตของ FISCH Flight นะครับอัปเดตวันเสาร์นี้นะครับ ก็ น่าจะมีประมาณนี้แหละ เราก็รอดูนะครับว่าเขาจะอัปเดตอะไรบ้าง แต่ดูจากรูปตรงนี้น่าจะเป็นปลาบัฟไฟหรือเปล่าเนี่ยมีแต่ก้างนะครับ ก็ในช่วงที่จะอัปเดตมาก็คือวันเสาร์พรุ่งนี้ ประมาณ 5 ทุ่มนะครับถึงวันอาทิตย์ ของ เดือนหน้านะครับ เป็นวันที่ 1นะครับ ช่วง 5 ทุ่มเหมือนกัน นี่คือระยะเวลาของอีเวนต์นั่นเองนะครับ ประมาณเท่าไหร่อ่ะ2 สัปดาห์ถึงไหม2 สัปดาห์ถึงปะ น่าจะถึงเกือบ2 สัปดาห์ประมาณนั้น ก็คลิปนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้ครับผมมา เล่าคร่าวๆเกี่ยวกับอัปเดตที่จะมาใน วันเสาร์นี้นะครับว่า น่าจะมีอะไรบ้าง ก็ถ้า ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะครับผมเจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย